คาถามหาเสน่ห์คาถารักใคร่หลงรักหัวปักหัวปำพร้อมวิธียกครูเรียนและวิธีใช้ พระคาถามหาเสน่ห์คาถารักใคร่หลงรักใช้สวดเมื่อต้องการให้คนทั่วไปรักใคร่คาถาหลงรักเป็นคาถามหาเสน่ห์ใช้ภาวนากับสีผึ้งทาปาเวลาติดต่อกับใครทำให้เกิดความรักใคร่จะเป็นมหานิยมมหาเสน่ห์คนรักคนหลง คาถาเมตตามหาเสน่ห์คาถาเมตตามหานิยมนับว่าเป็นคาถาที่มีพุทธคุณในด้านผู้คนนิยมเมตตาเป็นเสน่ห์แก่ผู้พบเห็นการใช้คาถามหาเสน่ห์คาถาคนรักคนหลงเป็นการเพิ่มความมั่นใจในตนเองถ้าเรามีสมาธิและมั่นใจเรื่องแบบนี้จะประจักษ์ให้รู้ด้วยตนเองครับ ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถามหาเสน่ห์ดังนี้ พุทโธจับจิตธัมโมจับใจสังโฆรักใคร่พุทโธมามาธัมโมมามาสังโฆมามานะเมตตาโมเห็นหน้ารักสนิทพุทธจับจิตทามิให้กำจัดยะกวาจิต ตรงนี้ให้เราตั้งจิตนึกถึงหน้าคนที่เรารักแล้วเอ่ยชื่อคนที่เรารักปรารถนาขึ้นแล้วท่องต่อว่าให้รักอย่าละเช่นยะกวาจิตนางหรือนายกอให้รักอย่าละชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ คาถานี้ใครจะนำไปใช้ให้เขียนใส่สมุดและวางใส่พานพร้อมด้วยธูป5เทียน5ดอกดาวเรือง1พวงหรือดอกไม้1กำเงินบูชาครู12 บาทให้ทำในวันจันทร์อธิษฐานบอกพระพุทธรูปที่บูชาและครูบาอาจารย์เจ้าของวิชาลูกขออนุญาตท่องจำและนำพระคาถานี้ไปใช้ขอให้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์จากนั้นก็จุดธูป9ดอกเทียน2เล่มอันนี้ไม่เกี่ยวกับของในพานท่องนะโม3จบอาราธนาศีล5เพราะศีล5นี้สำคัญมากแล้วยกพานครูที่ใส่สมุดธูปเทียนดอกไม้ขึ้นอธิษฐานบอกข้าพเจ้านายหรือนางขอบอกกล่าวคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์ตลอดจนคุณครูบาอาจารย์ลูกจะขอศึกษาท่องจำและใช้พระคาถาบทนี้ขอให้ท่องได้ง่ายจำได้แม่นใช้ได้ครั้งดังครูบาอาจารย์ท่านมาช่วยเสกเป่าขอครูบาอาจารย์เจ้าของวิชาจงลงมาช่วยประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ลูกด้วยเถินสาธุสาธุสาธุ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเล่าพระคาถาในวันนี้หากผมพูดผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้กระผมก็ต้องขอตัวลากันไว้เพียงเท่านี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมสั่นปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนี้ต่อไปสำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีครับ